สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ของเรากับที่นี่ food travel dot ที วี ค่ะ ในวันนี้นะคะ เมนูที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมนะคะ ก็จะเป็นทาร์ตบลูเบอรี่ครีมชีสนั่นเองนะคะ วิธีทำง่ายๆค่ะ รสชาติก็อร่อยด้วยนะคะ เหมือนเช่นเคยค่ะ เราต้องไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมสำหรับการทำทาร์ตบลูเบอรี่นะคะ ก็จะมีครีมชีสค่ะ แยมบลูเบอรี่นะคะ อันนี้คุณผู้ชมจะต้องเลือกซื้อแบบที่เป็นบลูเบอรี่แบบนี้เลยนะคะ เราจะมีลูกบลูเบอรี่อยู่ด้วย ไม่ซื้อแบบที่เป็นแยมอย่างเดียวนะคะ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นโยเกิร์ตค่ะ น้ำมะนาว นมข้นหวาน ไอซิ่ง และแป้งทาร์ตนะคะ หรือแป้งพายนั่นเองค่ะ สำหรับแป้งทา อ่า แป้งพายนะคะ คุณผู้ชมก็ไปดูได้ที่ food travel dot ที วี นะคะ เราก็มีทำให้ดูในสูตรเมนูของการทำแป้งพายร่วนค่ะ และสำหรับวิธีทำนะคะ เริ่มแรกเราก็จะต้องมาตีครีมชีสนะคะ คู่กับไอซิ่งให้ขึ้นฟูซะก่อนนะคะ ใส่ครีมชีสนะคะ ลงในชามผสมสแตนเลสนะคะ ตามด้วยไอซิ่งค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีไอซิ่งนะคะ ก็สามารถใช้น้ำตาลทรายละเอียดนะคะ สามารถใช้แทนได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ก็ใช้ตะกร้อมือแบบนี้นะคะ ตีครีมชีสกับไอซิ่งให้ขึ้นฟูนะคะ เราจะตีจนกระทั่งครีมชีสนะคะ อ่อนตัวลงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ จะถือว่าใช้ได้นะคะ ถ้าครีมชีสเริ่มติดตะกร้อแบบนี้ก็จะต้องเคาะออกมาด้วยนะคะ พอเราตีครีมชีสขึ้นฟูดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของโยเกิร์ตนะคะ ทีนี้ก็ตีให้เข้ากันนะคะ อย่าลืมที่คุณผู้ชมจะต้องคอยปาดขอบด้านข้างอย่างนี้ด้วยนะคะ ไม่งั้นส่วนผสมเนี่ยก็จะไม่เนียนเข้ากันนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะชอบทานครีมชีสมากนะคะ ก็สามารถทำแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ได้สักหนึ่งสัปดาห์นะคะสำหรับครีมชีสที่เราปรุงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะรับประทานก็แค่นำมาทานคู่กับผลไม้หรือว่าทาร์ตต่างๆได้นะคะ เราสามารถตีทีแล้วเก็บไว้ได้ค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ สุดท้ายที่เราจะใส่นั่นก็คือน้ำมะนาวค่ะ เวลาที่คุณผู้ชมทำครีมชีสนะคะ ถ้าจะรับประทานเนี่ยก็สามารถทานได้เลย แต่ถ้ายังไม่ทานเนี่ยควรจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าครีมชีสเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นพอสมควรนะคะ ถ้าอยู่ในอากาศที่ร้อนเนี่ยครีมชีสจะละลายได้ค่ะ พอเราตีจนส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราจะต้องพักครีมชีสนะคะ ไว้ในตู้เย็น สิบห้า นาทีค่ะ ก่อนที่จะมาจัดเสิร์ฟในแป้งทาร์ตค่ะ หลังจากที่เราพักครีมชีสในตู้เย็นแล้วนะคะ สิบห้า นาที ครีมชีสก็ได้เซ็ตตัวแล้ว เขาก็จะข้นขึ้นนะคะ จะไม่เหลวเหมือนช่วงแรก ทีนี้เราก็จะตักใส่ถ้วยทาร์ตนะคะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้านบนนะคะ ด้วยบลูเบอร์รี่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีผลไม้สดนะคะ ก็สามารถใช้ผลไม้สดแทนได้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูทาร์ตบลูเบอรี่ครีมชีสค่ะทำไม่ยากเลยนะคะ ลองทำดูค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ต้องการสูตรเพิ่มเติม หรืออยากได้อัตราส่วนในการทำที่แน่นอนนะคะ ก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรา food travel dot ที วี นะคะ มีส่วนผสมทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้ทำตามแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี ค่ะ